สวัสดีครับทุกท่านครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ได้ ไปเยือนใจฟ้าฟาร์มครับผม โอ้มาถึงวันนี้อลังการงานสร้างครับ ระบบการจัดการสนามนะครับ รุ่งอรุณยามเช้านะครับช่วงนี้ ระบบการจัดการสนามระบบการให้น้ำนะครับสนามฟุตบอลนะ ทราบจากท่านผอ.สุจินต์ว่ามีทั้งหมด8สนาม เป็นสนามมาตรฐานระดับโลกนี่2สนามนะครับ แล้วก็เป็นสนามที่ มาตรฐานเหมือนกันแต่ขนาดย่อมนะลงมาอีกแล้วก็เป็นสนามเล็กอีกนะครับเป็นสนามซ้อมเป็นสนามแข่ง แนวคิดของ ท่าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คือ จะทำเหมือนกับเป็น สถานที่ฝึกเยาวชนนะครับ สร้างหอพักสร้างอะไรต่างๆให้ผู้ที่สนใจนะโดยทางอาจจะมีทางกกท.ทางอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยส่งลูกหลานเข้ามา ฝึกฟุตบอลนะครับเป็น เหมือนกับอะคาเดมี่นะครับให้เป็นมาตรฐานโลกเลย ท่านดูกันแล้วกันนะครับ จากที่ผม plan ไปในจุดต่างๆนะ ครั้งที่แล้วผมมานี่ยังไม่เสร็จนะครับมาวันนี้โอ้โหอลังการมาก ยิ่งใหญ่จริงๆครับ นะ ยิ่งใหญ่จริงๆนะและช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยเรากำลังเจอวิกฤต นะครับโรคโควิด -19 นะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ ปลอดโควิดนะครับมีการคัดกรองมีการอะไรต่างๆนะผู้คนช่วงนี้ก็ จะไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับหรือมาก็ต้องมีการคัดกรอง นะเข้าไปดูได้นะแต่ก็คงไม่มีใครอยากไปไหนหรอกครับตอนนี้เนาะ แต่ผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะอยากมานะครับอยากไป เพียงแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นนะต้องมาส่งไส้เดือน แต่ก็ save ตัวเองอย่างสุดๆเลยนะครับ save ตัวเองอย่างสุดๆเข้าใจนโยบายของรัฐบาล เข้าใจความ ตั้งใจของทางรัฐบาลที่ต้องการให้ทุกคนอยู่ที่บ้าน นะไม่ต้องไปไหนมาไหนนะ แต่เมื่อเหตุจำเป็นนะครับก็ได้รับการผ่อนผันได้รับการดูแล และคนที่มานั้นก็ต้อง คนที่เดินทางก็ต้องมีร่างกายแข็งแรงนะครับนะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะใส่หน้าสวมหน้ากากแม้อะไรต่างไม่ไปในที่ชุมชนที่แออัด จุดนี้ไม่แออัดแน่นอนครับ จุดนี้ไม่แออัดแน่นอน ท่านดูกันแล้วกันนะครับบริเวณรอบๆนะที่ผมแปลนให้ดู ทางด้านนี้ก็กำลังจะก่อสร้างนะครับอาจจะเป็น หอพักหรือเป็น โดมเป็นอะไรต่างๆนะก็ว่ากันไปเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่ากันเพราะว่าไม่ได้ถามท่านผอ.สุจินต์ ทางที่มองอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารสำนักงานนะครับ เป็นที่รวบรวมสิ่งของต่างๆมีผู้มาสนับสนุนมีผู้มาบริจาค นะครับ ทางด้านนู้นที่เป็นภูเขานะถ้ามองที่ผมแพรได้ดูตอนนั้น ก็จะเป็นอาคารโรงเลี้ยงไอ้โรงปลูกเห็ดไอ้ปลูกผักนะครับ นะปลูกผัก ต่างๆนะ ปลูกผักบนดินนี่แหละครับแต่ยกชั้นขึ้นมาเป็นกรีนโอ๊กเป็นผักอะไรต่างๆหลากหลาย ดูระบบน้ำครับดูระบบน้ำ ดูระบบการให้น้ำนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดจริงๆนะครับทางโน้นก็มี นะก็ไล่ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแล นี่คือที่นี่คือ ใจฟ้าฟาร์มนะครับซับเหล็ก ทีมบริหารท่านสุจินต์สว่างศรีนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ลพบุรีปัญญานุกูล โดยการอุปถัมภ์ค้ำชูของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอลงกตนะครับ หลังจากโควิดหายไปนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้าไปเที่ยวชม นะไปดูตั้งแต่ตอนนี้จะได้เปรียบนะครับเราจะได้เห็นว่า วันนั้นเรามาเนี่ยมันยังอยู่อย่างนี้นะอีก 4-5 เดือนเข้ามาเราจะเห็นความ อลังการความสวยงามต่างๆนะตอนนี้ท่านผอ.สุจินต์มาแล้วครับ มาแล้ว ท่านสุจินต์มาแล้วขับรถมาเรียบร้อยสำรวจแต่เช้าเลย ทำงานกกท.ด้วยนะครับคนคนนี้ไม่ธรรมดา ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด มีอะไรจะคุยบ้างครับท่านผอ.สุจินต์ครับ
อ๋ออยากแนะนำใจฟ้าอะคาเดมี่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นที่ฝึก นักกีฬาฟุตบอลตั้งแต่เยาว์วัยอายุตั้งแต่8 ขวบไปจนถึง12 ขวบนะครับ
ครับผม
ประเภทอยู่ประจำ พักที่นี่แล้วก็เรียนที่โรงเรียนที่เรา มีความร่วมมือต่อกันนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะป้อน นักกีฬาอายุ 12 ขวบที่มีความพร้อม ที่จะไปสู่อะคาเดมี่ใหญ่ของสโมสรต่างๆนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ เป็นครีมที่สามารถไป เรียนที่ต่างประเทศนะครับ1 ปีในอะคาเดมี่ของต่างประเทศ เพื่อที่จะกลับมาเป็นทีมชาติไทย
ทำครบวงจรเลย
ครับ
มีทั้งหมดกี่สนามครับท่านครับเนี่ยที่นี่
ทั้งหมด 8 สนาม
คือผมได้แผนภาพทั้งหมดแล้วมี8สนามใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นจะมีก่อสร้างอีกเยอะครับเป็นอาคารใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น stadium กับอาคารที่พักนักกีฬา ครับ
อาคารที่พักนักกีฬาด้านโน้นนะครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายแล้วก็เป็นบารมีของท่าน
โอเคครับท่าน
พระเดชพระคุณพระราชพิสุทธิประชานาถเจ้าคุณอลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
ครับผมหรือท่านเจ้าคุณอลงกตใช่ไหมครับที่เรารู้จักกัน
ท่าน ครับท่านอยากเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกนะครับขอมีส่วนช่วยอีกทางหนึ่ง ครับ
เมื่อก่อนผมมาตรงนี้ เป็นมะม่วงเนาะที่เคยมาช่วยกันตอนนี้โอ้โหมาในอลังการมาก
ใช่ ครับครับ
ขอบพระคุณท่านผอ.สุจินต์ครับผอ.สุจินต์สว่างศรีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับครับขอบคุณครับ ครับ
ลพบุรีปัญญาวันนี้เกษียณแล้วร่างกายแข็งแรงมากเล
แล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับ
ย โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ